โอ้โห โอ้โห นี่เป็นไฟพกพาเลยเนี่ยนะครับ ไฟอันแค่นี้เอง แต่ความสว่างแบบโคตรสว่างอ่ะดูดิเดี๋ยวผมปิดให้ดู อันนี้มันมีไฟได้หลายโหมดนะครับ เราสามารถเปิดได้หลายโหมดเลย ไฟสีแดงก็มี อันนี้คือไฟนะครับ ตอนที่ปิดอยู่ เห็นไหมความมืดมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วลองเปิดดูนะครับ นี่โคตรสว่าง อันละแค่หลักสิบเองนะครับ ไม่ถึง 100 นะครับ แล้วมันมีหลายฟังก์ชันให้เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรให้เล่นนะครับ หลากหลายเลยนะครับ มันเป็นแบบพวงกุญแจก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมีดคัตเตอร์นะครับ เอาไว้ตัดกรีดได้นะครับ ไว้ตัดกรีดสาย belt ได้นะครับ พกติดกระเป๋าไว้ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ เอาไว้สามารถติดได้นะครับ อย่างนี้เลยนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ติดไว้แบบนี้แล้วเราก็เปิดไฟได้นะครับ เป็นแม่เหล็กดูดติดได้นะครับ แล้วก็เป็นไขควงได้ โหบอกเลยว่าตัวเนี้ยครบจบเลย เป็นไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็ปากแฉก แล้วก็สามารถจุดไฟได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถจุดไฟได้ จุดกระดาษได้หรือว่าจุดมวลได้เลยนะครับ ตัวนี้ครบจบในตัวเดียวราคาเพียงแค่หลักสิบเองแต่ฟังก์ชันอย่างเยอะนะครับ ใช้เปิดขวดได้ด้วยลืมไปนี่ครับ บอกแล้วว่าไล่ไม่จบนะครับ เพราะว่าหลากหลายนะครับ มันมีหลากหลายให้เลือกให้ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะในตะกร้าเพียงแค่หลักสิบเองไปจิ้มสินค้าในตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยครับ